สวัสดีค่ะ หนูจินนี่นะคะ
สวัสดีครับจินนี่ โอ้จำได้จำได้เจอที่คอมมาร์ทใช่ไหม
ค่ะ หนูมีเรื่องอยากให้ช่วยนิดนึงอะค่ะ พอดีหนูจะอัปเกรดคอมใหม่อะค่ะ
อ๋อ เฮ้ยถึงว่ายืมตังค์ อัปเกรดคอมเองตกใจหยอกหยอก
<laughs> ถ้ายืมตังค์หนูน่าจะพูดเลย
หยอกหยอกหยอกอ๋ออยากอัปเกรดคอมใช่ไหมฮะคอมมันยังไงฮะช้าเหรอหรือว่า
<laughs> ใช่ค่ะ คอมมันหน่วงๆค่ะเวลา stream
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราส่งสเปคเครื่องเก่าให้พี่ดูหน่อยเดี๋ยวพี่ช่วยดูให้
ได้ค่ะ หนูจะไปให้พี่ประกอบให้เลยอะค่ะ
แล้วอยาก อ๋ออยากให้ประกอบให้เลยเนาะใจร้อนใจร้อนคือเข้าใจแหละอาจจะต้องรีบใช้ใช่ไหม
ใช่
stream อะไรพวกนี้
ค่ะ
งั้นวันไหนดี
วันศุกร์นี้ได้ไหมคะ15
ศุกร์นี้วันนี้วันที่13ได้ได้ได้ว่างอยู่ว่างอยู่ประมาณสักบ่ายๆเนาะเดี๋ยวเจอกัน
อ๋อได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตื่นเช้ามากๆเลยจะไปข้างนอกครับ แม่จะไปไหนเหรอครับ โอ้แม่จะไปอัพคอมใช่ไหม ทิ้งหนูไว้อยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย โอ้ย แม่รีบกลับมาเร็วๆนะครับ ก็วันนี้ต้องทิ้งน้องไอติมไว้อยู่บ้านคนเดียวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องไปหาแอดบิ๊กกันวันนี้เราจะไปอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของเรา เราจะไม่แหลกอีกต่อไปแล้วค่ะทุกคน แม่รีบกลับมาหาหนูนะคะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ โอ้โหขับรถมาไกลมากๆ แต่ก็เพื่อคอมพิวเตอร์ที่เรารักของเรา ตอนนี้ก็ มาหาแอดบิ๊กแล้วค่ะ มาเร็วมาเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นคนที่จะมาจัดการคอมของเรานะคะ
ฮะ ใช่ครับ
วันนี้รบกวนด้วยนะคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทางจินนี่เนี่ยประกอบด้วย ถ้าประกอบ CPU ได้ผมจะให้เครื่องนี้ไปเลย
ไม่เอา
P5
หนูควรจะดีใจหรือเปล่า
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวนี้จะให้ลองใส่แบบ CPU ดูสักนิดนึง
นิดๆเหรอคะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
หนูกลัวหนูทำพังอะดี
ไม่พังเดี๋ยวถ้าพังเดี๋ยวให้ AMD ส่งตัวใหม่มาให้แรงกว่าเดิม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมีเปลี่ยนอุ้ยเมนบอร์ดด้วยกับหัวอยู่ตัวนี้ เป็น X570 AORUS Elite เพราะว่าเราเป็นสาย stream ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มันจะมีพวก USB ข้างหลังเครื่องเยอะ เวลาพวกเสียบ
อืม
Capture Card อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะรองรับได้หลายตัว ระบบทรงระบบเสียงเสียบได้หมดเลย ใช่
วันนี้ก็รอดูว่าจะพังหรือว่าจะปังนะคะ
ครับผม เดี๋ยวรอดูครับ คอมพิวเตอร์เครื่องแรกฝีมือจินนี่ครับ
โอ้ย
ไปครับ ไปรับชมกัน
ง่วงนอน ตอนนี้รอ CPU อยู่ อย่าซูม ง่วงอ่ะ คิดถึงไอติม คิดถึงลูก อยากกลับไปหาลูก
แม้ว่าเธอยังไม่ได้ทิ้ง แต่ความจริงคล้ายอย่างนั้น
น้องจินนี่นะครับอ้าวทางนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ผมขอพรทั้ง3ข้อได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคนละจินนี่ค่ะ
คนละจินนี่กันใช่ไหมโอ้โหวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะฮะวันนี้มาให้พี่ช่วยทำอะไรครับจินนี่ครับ
ให้มาช่วยทุบคอมทิ้งค่ะ
ทุบคอมเอาเลยไหม
หนูลอง ช่วยประกอบคอมใหม่ค่ะจัดสเปคคอมใหม่หน่อยค่ะ
อ๋อ เครื่องนี้ครับใช้มานานหรือยังเอ่ย
ประมาณปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆเนาะเห็นว่าไปประกอบที่ร้านพี่ไอใช่ไหมงานเขาเก็บสายเนียบมากเลยเนาะ
ใช่ เนียบจริงค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เราใช้มานานแล้วมันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
คือหนูไม่อยาก stream สองเครื่องเพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องคอมพิวเตอร์
อ๋อคือหมายความว่าเราอยากจะ stream เครื่องเดียวจบในตัวเลย
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมครับ พร้อมติดตั้งไหมครับ
อ้าวหนูกลัวหนูไม่เคยทำ
เดี๋ยว ทำให้ดูก่อนอันนี้เป็นตัวเก่าที่ใส่ไว้ใช่ไหมเอาออกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปโดยให้ตัวมุมเนี่ยอยู่ตรงขอบ อย่างนี้ คือเอาง่ายๆคือตัวหนังสือแบบนี้ให้หันมาทางทิศทางนี้ครับ ก็แค่วางเข้าไปโป๊ะแล้วก็ปิดตัวล็อก
โอ้ง่ายจังค่ะ
ง่ายไหมง่ายเนาะ แต่มันมีขานะครับระวังมันเดินได้นะครับเนี่ย มันจะมีขาแบบอย่างนี้อยู่เยอะแยะเลย
ถ้าเสียบผิดก็คือ
ถ้าเสียบผิดไม่เป็นไรวางอย่างนี้ไม่เป็นไรแต่อย่ากดลงไป แต่ว่าให้มันอยู่แนวตรง อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันฮะ มอบ หน้าที่นี้ให้จินนี่เลยครับผม
ขอให้ไม่ผ่านไปเถอะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลองฮะลองฮะ
อืมขาอะไรคะ
โอเค ไว้ขาอย่างนี้ นี่ครับ วางลงไปมันจะลงร่องพอดีฮะนั่นแหละฮะแค่นี้เอง
อ๋อ แค่นี้
ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
แล้วก็กดตรงนี้ลงมานะครับ
กดไปเหรอคะ
ออกแรงได้เลยนั่นแหละเสร็จ
เอ๊ะ แค่นี้เหรอคะ
จบต้องเป็นแบบ นี้ได้ไหม <laughs> ง่ายไหมฮะนี่ครับ Ryzen 9 5900X ก็อยู่ในเมนบอร์ดที่ตัวใหม่ด้วยเนาะ Aorus นะครับตัว ไหล Aorus ตัวใหม่ก็คือ X570 นะครับเป็นตัวนี้ Aorus Elite นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลงมือประกอบกันนะครับแล้วตามที่สัญญาไว้ มอบเครื่อง PlayStation
โอ้หนูจะเอาไปเล่นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม ไปวาง
อย่าจับแรง
<laughs> จับแรงเดี๋ยวกล่องบุบนะครับหยอกหยอกเป็นกิมมิคกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้นะครับใส่ cooling แล้วก็เดี๋ยวเราจะประกอบลงเครื่องกันต่อโอเคไปตามดูต่อเลย
ค่ะ ตอนนี้กำลังลองประกอบดูค่ะเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็
พังแน่นอน
ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
พังแน่นอน
อันเก่าผมว่ามันก็น่าจะเป็น UEFI ป่ะ
ใช่เพราะปกติ
หาย
แต่ผมเปิด UEFI ไม่เจอ
หรอ
ใช่แต่พอเป็น CSM มาเจอแต่ว่าไม่เจอ Windows พี่ลองเซฟดูก็ได้พี่ 10 Enter
สามารถไปดู stream จินนี่ได้นะคะใน Twitch TV Jinny_yyAmroll ค่ะ แล้วก็มีลง YouTube ด้วยค่ะ เป็นช่อง yyAmroll ค่ะ
โอเคก็ไปติดตามกันได้หรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะฮะไปติดตามน้องจินนี่กันได้นะฮะส่วนในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามกันจะมีการอัปเกรดแบบชุดใหญ่อันนี้แค่เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ
ใช่
ครั้งหน้าชุดใหญ่ก็รอติดตามจากช่องทางของแอดมินได้แล้วก็ฝากติดตามน้องจินนี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่เอากลับใช่ไหมพี่ขอ
เอากลับค่ะ ไม่งั้นหนูจะ stream ยังไง
ใช่ไหมโอเคครับขอบคุณจินนี่อีกทีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ โอเค เรียบร้อย ให้
มันใส่อะไรก็ได้ปะสามใบมันก็ติดอยู่แล้ว
Spike down mid.
โอ้คอมใหม่มันแรงเกินโหดเกิน